มีวิชาติดตัวไปถามว่าเราสามารถไปนำไปประกอบวิชาชีพได้หรือยัง อันนี้ผมไม่ทราบขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคล นะฮะ ผม
นักร้องเก่าก็เงี้ย
แต่ที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากเรามีโอกาสได้กลับมาทบทวนนะครับ ทบทวนบ่อยๆ อย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่า คนเราจะจดจำคือ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ทำวนเวียนไป ยี่สิบเอ็ด ครั้ง นั่นคือมันจะ ฝังรากในสมองเราเลย แล้วเราจะมีมันจะทำให้เราไม่ลืมครับผม กลับไปเลยนะฮะวันนี้วันที่หนึ่งเรา ขีดปากกาใส่ปฏิทินไว้เลยว่าเราเราได้ทำอะไรไป วันที่สองขีดไปลองทำท่าเดิมๆ สิ่งเดิมๆ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ผมมั่นใจว่า ทุกคน จดจำได้แน่นอน ลองทำดูฮะ ลองเอา หมายเลขโทรศัพท์ที่โปรตุ้ยได้สอนไว้ ลองไปฝึกดู แล้วก็รหัสชีวิตไปฝึกดู ผมว่า ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ถ้าเราถ้าเราจำได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เราสามารถประกอบวิชาชีพได้แน่นอนครับผม
ไป search ดูได้นะสูตรสำเร็จยี่สิบเอ็ดวัน ทำซ้ำๆทำซ้ำๆมายี่สิบเอ็ดวันถ้าถ้ายังไม่มั่นใจนะเพิ่มไปอีกสามวันยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่วัน เพิ่มไปสามวันรับรองจำได้แน่นะ โอเคต่อไปคุณขนองนะ อันนี้ก็มาแบบว่า แบบงงๆลืมๆนะ
นมัสการ ท่านพระอาจารย์ครับผมขอสวัสดีกับสวัสดีแม่ชี อาจารย์โตตุ้ยตลอดถึงเพื่อนพ้องที่ร่วมรุ่นทุกทุกทุกท่านนะครับผมเนาะก็ผมก็อยากจะบอกว่า เราเรียนคลาสกันนี้ก็คือการ ถอดรหัสชีวิตใช่ไหมครับผม ก็ตรงนี้ถามว่าเรียนแล้วได้อะไรบ้างนะครับ สิ่ง สิ่งที่ผมประเมินตัวเองที่ผมได้นั่นก็คือเห็นตัวเองชัดมากขึ้นนะครับ ตัวเองชัดมากขึ้นเห็นข้อบกพร่องตัวเองแล้วก็ ตัวเองต้องปรับตรงไหนครับอันนี้ผมก็ได้ตรงนี้ได้นะในห้องเรียนเลยนะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นเห็นแนวทางในการที่เราจะดำเนินชีวิตต่อไปหรือว่าเราจะทำอาชีพอะไรต่อไปที่ มันเหมาะสมกับตัวเราเนี่ยครับ แล้วถ้าหากถามว่าสิ่งที่ท่านพระอาจารย์ได้เมตตา นะประสิทธิ์ประสาทให้กับพวกเราเนี้ยสิ่งที่ผมชอบในฝ่ายความคิดนะครับผมชอบทุกศาสตร์เลย ตลอดทั้ง วิชาที่ท่านโปตุ้ยให้ด้วยนะครับผมชอบทั้งหมด แต่ว่าในภาคปฏิบัติหรือว่าการกระทำเนาะ ผมก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่า จะทำได้ทุกวิชาที่พระอาจารย์ได้เมตตามอบให้สอนให้ท่านโปตุ้ย มอบให้มาหรือไม่แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ในภาคปฏิบัติผมก็จะพยายามให้ถึงที่สุดก็เหมือนเพื่อนเนาะคุณเอกที่ออกมาพูดเมื่อกี้เนาะถ้าเราย้ำย้ำทำย้ำทำย้ำทำบ่อยๆผมก็คิดว่าวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นเราก็ต้องได้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ขอบพระคุณพระอาจารย์ และตลอดถึง ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ต่างๆให้กับพวกเรารุ่นที่ ยี่สิบแปด ครับแล้วพวกเราก็จะตั้งใจนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลทั้งต่อตัวเองและก็ผู้คนหรือว่าสังคมต่อไปขอบพระคุณมากครับผม
อ่า ต่อไปอันนี้ก็เป็นเคสพิเศษ
ครับกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับกราบ แม่ชี สวัสดีโอตุ้ยนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เพลงหนึ่งก่อน ร้องเพลงเลย เอาเพลงเลยเพลง ไถ่เธอคืนมา สดๆเลยสักเพลงหนึ่ง เพราะว่านี้กีตาร์นะโชคดีมากนะไม่ได้เลยได้กีตาร์กลับบ้าน
ตัวตั้งหลายตังค์นะเนี่ย
ตัวละสามหมื่นบาทลบศูนย์สองตัว แล้วมีปิดเปิดเปิดปิดเปิดเปิดเปิด เปิดกดนะ โอเคใครจะเป็นนักร้อง จับไมค์เลย
Sound check
ต้องการนักร้องไหมครับ
sound check sound check
อะไรครับ
อ๋อเนี่ยคนหน้า
sound check
ผ่านไปสองปี ที่เธอ ลาหาย ข่าวข่าวว่าพ่อแม่เธอน่ะพากันขาย เจ็บและช้ำ ที่จำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ
ไม่ได้
จากเจียงไฮ้ไปขายตัวอยู่สุไหงโกลก ตั้งตารอให้เธอกลับคืนบ้าน ที่ไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร ทิ้งความเชื่อค่านิยม ของคนเก่าล้าสมัย จะเก็บเงิน ส่งบ้านไถ่ถอนตัวเอง ผ่านชีวิตเมื่อชื่นชมโลกสวยเพียงสิบห้าปี ได้แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพันต้องกำกืนและอดทน จะเก็บเงิน ไว้ไปไถ่เธอคืนมา ถึงใครใคร รังเกียจเหยียดหยามตัวเธอ เพียงรักเสมอถึงเธอ
จะเป็นอย่างไร อยู่ทางนี้ พี่ทำงานทำนาทำสวนทำไร เก็บเงิน ไว้ไปไถ่เธอคืนมา อยู่ทางนี้ พี่ทำงานทำนาทำสวนทำไร จะเก็บเงิน ไว้ไปไถ่เธอคืนมา
โอเคโอเค
นี่จะเก็บตะวันอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวได้แล้วมา
อ้าวตะวันจะตกดินแล้วว่ะ อาจารย์ชอบอ่ะ
มาเลยน้ำไม้อยู่ตรงนั้น
มาที่นี่ต้องฝึกร้องเพลงทุกคนนะคะอาจารย์ชอบ
ไม่
คนละเพลงคนละเพลง
โลโลโล
ครับก็ รู้สึกประทับใจในทุกศาสตร์นะฮะและบรรยากาศที่นี่ก็เหมือนเหมือน ความรู้สึกอบอุ่นนะฮะเหมือนได้กลับบ้านนะครับ นะผมเองก็เพิ่งจะมาเชียงใหม่เป็นครั้งแรกนะฮะก็ ถือว่าเป็นเป็น เป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยนะฮะ ได้ความรู้อะไรเยอะแยะมากเลยทีเดียวนะฮะ ผมจะนำศาสตร์จัดกระดูก ศาสตร์ถอดรหัสไปต่อยอดผสมผสานกับศาสตร์ตอกเส้นเพื่อช่วย ประกอบอาชีพผมประกอบอาชีพด้านนี้อยู่แล้วครับผมผมคิดว่า น่าจะไปได้นะฮะโดยเฉพาะเมื่อวานฮะการถอด พระอาจารย์ก็เมตตาถอดไพ่ในในเรื่องหน้าที่การงานให้ครับตรงทุก ตรงตรงตรงทุกดอกเลยครับ <laughs> ฮะ ก็
อาจารย์คืนนี้มาเปิดอีกได้ไหม
ก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะผม รู้สึกเหมือนได้เจอพวกพี่ๆมานานมากเหมือนรู้จักกันมานานมากเลยนะฮะก็
เราจะรู้จักกันยิ่งกว่านี้อีก
ฮะก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ่ะต่อไปทิศจอยแล้วทิศจอยแล้วข้างหลัง ทิศจอย